เมอร์ TV นะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนเข้าเซิร์ฟมินิเกม BEDWars นะครับ and Modder นะครับ แป๊บ แป๊บ แป๊บนะครับผม เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูเลยนะครับ รอแป๊บหนึ่ง
ฮารุเหรอ
แป๊บนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ มาเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยว เลื่อนไปข้างล่างครับ หาคำว่า BEDWars นี่ครับ ไอ พี ก็ตามนี้เลยนะครับ ใครดูไม่ทัน stop คลิปนะครับอ่าแล้วเราก็กดเข้าไปเลย รอสักครู่นะครับผม อ่า เครื่องผมก็เน็ตกากนะครับ แต่ สำหรับมินิเกมนี้ครับ ต้องเป็นคนเน็ตสูงเท่านั้นนะครับ เป็นเน็ตดีๆนะเออนะฮะ อ่า เนี่ยพอเข้ามาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้คุณสมัครเลยครับทับ I J S T R แล้วก็ตามด้วยรหัสนะครับ นี่ แต่ผมสมัครแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเราไปเล่น นี่ครับ มินิเกมใหม่ มี modder ด้วยนะครับ ตรงนี้เลย แล้วก็มินิเกมใหม่ของที่นี่คือ BEDWars นะครับ นี่ครับ BEDWars เดี๋ยวเราจะกดเข้าไป เนี่ยครับ พอกดเข้าไปมันจะค้างแบบนี้นะครับ แสดงว่ามันเข้าได้แล้วนะครับ
ใช่ แต่มันมืดๆเลยเห็นไม่ชัด
ต้องรอสักครู่นะครับผม
แต่เห็นเดินอยู่กับเด็กผู้หญิงมอต้นน่ะ
ฮะคนร้ายก็คือผู้หญิงเดินอยู่ผู้ชาย
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว
เออคือว่า
มันจะ
เมื่อวานตอนสี่โมงเพื่อนคิวโกะที่อยู่ห้องเดียวกับผมไปที่บ้านด้วยใช่ไหมล่ะครับ
โหลดสักครู่นะครับแล้ว แล้วมันจะมานะฮะ
ใช่ มาเหมือนกัน แต่ว่าไม่ใช่ตอนสี่โมงนะห้าโมงกว่าต่างหาก
ต้องเป็นคนเน็ตดีเท่านั้นนะครับ ถ้าเน็ตไม่ดีนี่ก็เล่น BEDWars ไม่ได้นะครับ เข้าพอเข้าเกมมันจะค่อยกระตุกนะครับ อย่างเช่นผมอะครับ เน็ตผมก็กากเนี่ยครับ มันเข้าไม่ได้นะครับ เน็ตผมกากเกินนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้าอีกครั้งนะ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนที่เข้าเลย เอาละครับ เรากลับมาอีกครั้งนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะไปตรงนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมตัด เอาละครับ เรากลับมาอีกครั้งนะฮะ BEDWars ก่อน ค้างอยู่นะครับ รอสักครู่นะครับ เพราะเดี๋ยวผม <laughs> เน็ตผมกากแล้วนะครับ ต้องคนที่เน็ตดีเท่านั้นนะครับ แต่ผมใช้เน็ตบ้านเนี่ยบ้านผมกากนะครับผม เอ่อ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวมันจะมานะครับผมนะครับ แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับ เนี่ยครับ มันโหลดไปนี้ครับ โหลด โหลดนานมากเลยนะครับ เราต้องรอนะครับ รอจนกว่ามันจะมา เออเฮ้ยทำไม ไหนทำไมอ่ะโดนนานนะคะอ้าวมาแล้วครับผม แล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วพอเข้ามาแล้วจะเป็นแบบนี้ครับก็รอครับรอจนกว่าคนจะมาเต็มนะครับ นะครับเราได้อยู่ทีมแดงใช่ไหม นะครับผมต้องลองนะครับ อ่ากดหนังสือก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ หนังสือก็เอาไว้ อ่านอะไรนี่แหละครับแต่ห้ามไปกดเตียงแล้วกดทุบพื้นนะครับเพราะมันจะกลับไปที่หน้าล็อบบี้นะครับหน้าล็อบบี้เดิม สำหรับคนเน็ตเน็ตแรงเท่านั้นนะครับเน็ตไม่แรงก็ไม่ต้องมาเล่นเลย นี่BEDWars ครับ BEDWars นี่นะครับก็ต้องรอคนเข้านะครับผม รอนะครับรอรอรอ มันก็ค่อนข้างจะนานนิดนึงนะครับสำหรับมินิเกมBEDWars เลย นะครับมันนานมากนะครับ นี่ก็จะเป็นอะไรไม่รู้นะครับ มันต้องรอแหละนะครับผม มันก็มาค่อนข้างจะนานเลย นะครับผมเครื่องผมก็เสียอย่างหนึ่งนะครับตอนเน็ตมันไม่ดีนะครับเน็ตของบ้านผมเอง แถมมันแหลกด้วยเครื่องนี้อ่าฮะ ดูสิ มันแหลกเห็นไหม พร้อมมาพร้อมความละเอียด ฮะ โอ้โหมานานจริงดิ มันมานานมากเลยนะครับผม ผมเขาเกลียดมินิเกมBEDWars นี่ครับอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ รอจนกว่าคนจะเข้าเต็มอะ ต้องรอเวลาก็ไม่รู้นะครับน่าจะรอเวลามั้ง ดูนะครับเดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนที่BEDWarsมา